หลวงปังค่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านปางค่า การพัฒนาการเรียนรู้ในพื้นที่ชนในพื้นที่ได้นำองค์ความรู้นี้มาพัฒนาสุขภาพทุกด้านในทุกมิติ เช่น ในด้านของอาชีวนามัยแล้วเรายังมองเห็นว่าในการพัฒนาอย่างเดียวแหล่งเรียนรู้ได้รับการอนุเคราะห์จากผู้อำนวยการ ให้กับชุมชน และสองเพื่อให้สถานที่แห่งนี้ของนิสิตโดยใช้องค์ความรู้จากปราชญ์ชาวบ้านการแพทย์แผนตะวันออก โดยรู้ที่เราจะนำนิสิตร่วมกับภาคีเครือข่ายภาพชีวิตที่ดี สอง ในการจัดการเรียนรู้ ในที่นี้จะมี หลาย หลายชนเผ่ากิจกรรมในการพัฒนาโครงการแหล่งเรียนรู้ โดยมีผู้ร่วมกับทางคณะสาธารณสุขศาสตร์ โดยกิจกรรมในวันนี้เราที่ขึ้นโดยธรรมชาติในพื้นที่แห่งนี้ ของมหาวิทยาลัยพะเยา ปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อนวัตกรรมชุมชนสู่สากลอย่างยั่งยืน มาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน หรือเราเรียกว่าเป็น learning ดังนั้นคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยา ซึ่งผลการดำเนินงานของ คณะแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำองค์ความรู้ต่างๆ พัฒนาประชาชน โดยที่ มหาวิทยาลัยพะเยาพัฒนาภาคีเครือข่ายในการพัฒนา โดยในพื้น
เราเองนั้นเนี่ยเราแน่วแน่นะคะในเรื่องของปรัชญาและเราสนับสนุนอย่างยิ่งนะคะในการที่คณะในส่วนงานของคณบดีได้กล่าวรายงานนะคะทำให้เราทราบว่ากิจกรรมของภายใต้โครงการหนึ่งชุมชนหนึ่งนวัตกรรม แล้วสำคัญยิ่ง ท่านคณบดียังพูดถึงคำว่าภาคีเครือข่ายความรู้เรามั่นใจค่ะว่าไม่ใช่เราเพื่อความเข้มแข็งของชุมชนนะคะร่วมกันแลกเปลี่ยนกระบวนการบูรณาการเข้ากับเกษตรกรรมเกษตรกร
สาม สอง เข้าสู่พิธีการเปิดแหล่งการเรียนรู้
ขอเสียงปรบมือดังๆ
เพื่อสุขภาพนะครับวันนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายพื้นที่เลยนะครับมาร่วมกันวันนี้
ครับ ครับภาคีเครือข่ายมากมายนะครับวันนี้ที่มาร่วมนะครับ
ร้อยกว่าชนิด
ร้อยกว่าชนิดนะครับแต่วันนี้เรามี
แต่งให้ แต่ผมไม่รู้นะ
ค่ะคือ Gymnostemma pentaphyllum ที่นะครับ ซึ่งมีชื่อในท้องถิ่นจีนว่าเจียวกุที่ ภูลังกาแห่งนี้นะครับ ซึ่งบรรพบุรุษของเขา
หนึ่งในนั้นนะครับชาวบ้านก็ได้นำเอาเจียวกูหลานมาจากในป่า
ครับทางนี้ครับ โอ้สวยมาก
ว่าเป็นดี เราก็เลยเอา แค่ทีเอาไป
เดี๋ยวช่วยส่งเสริมตอนนี้ตอนนี้ทางอาจารย์
ลอง ลองวิจัยลงมาพื้นที่ตอนนี้พัฒนาแพ็กเกจพวกเราก็ช่วยกันออกแบบมาจนจน
คณบดีบอก
ด้วยครับจะเป็นจำหน่าย
อ๋อสอง แล้วเราก็มีอะไรอย.มีอะไร
ครับดู ในเรื่องของการวิเคราะห์องค์ประกอบ
ใช่
เป็นเกียรติที่อาจารย์เขาทำงานวิจัยอยู่ที่ไปไปวิเคราะห์ตัว
ครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้เปิดไมค์
ครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงขั้นตอนการทำห้าขั้นตอนครับผม เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเจียวกุหลาบที่เราอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำมาบดหยาบนะครับ
สูตรครับ
ปีที่สี่นะครับผม ครับผมรูปประคบสมุนไพรอาสูตรเข้าในของคณะสาธารณสุขของเรานะครับ เมื่อของปีที่แล้วครับที่ใน
ประเภทผักสมุนไพรนะคะ ดังนั้นจึงทำให้
ได้อย่างไรเนี่ยมีอะไรมาเยอะแยะแต่ทีนี้เราอยากได้ความดันโลหิตเท่านั้นเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าจะเป็นอะไรที่เนาะ
ครับวันนี้ทางคณะสาธารณสุขศาสตร์เองครับได้ลงพื้นที่นะครับ ในพื้นที่ของตำบลผาช้างน้อย ซึ่งในพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่ที่เราได้มอบหมายจากทางมหาวิทยาลัยพะเยา ซึ่งทางมหาวิทยาลัยพะเยามีนโยบายนะครับตามปณิธานของมหาวิทยาลัยพะเยาก็คือ การจะสร้าง มหาวิทยาลัยสร้างปัญญานะครับ อันนี้คือคือวิสัยทัศน์ของท่านที่การ แต่ปณิธานนั่นคือ ปัญญาเพื่อทำเพื่อความเข้มแข็งของชุมชนนะครับเราก็ได้นำนโยบายของท่านที่การนะครับของมหาวิทยาลัยมาแปลงสู่การปฏิบัตินะครับ โดยเราได้รับ รับผิดชอบในพื้นที่นะครับคือพื้นที่อำเภอปงในพื้นที่นี้ครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ห่างไกล นะ เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในเริ่มต้นเลยเนี่ยเรามาในพื้นที่นี้ประมาณสามปีแล้วครับ สามปีเราอยากจะรู้ว่าในพื้นที่นี้มี สุขภาวะของประชาชนเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราได้นำเด็กอาจารย์ต่างๆนะครับ ลงมาสำรวจในพื้นที่เราพบว่าในพื้นที่นี้มีสุขภาวะของประชาชนดีมากเลยนะครับเอ๊ะเราก็ไม่รู้ว่าที่สุขภาวะเขาดีเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ เราได้มีการสำรวจข้อมูลโดยทั่วไปแล้ว